สวัสดีค่ะ แม่อุมาพยากรณ์เข้ามาดูดวงรายวันนะคะ วันนี้เริ่มต้นของคนเกิดวันอาทิตย์ค่ะ ไพ่ดูวันต่อวันนะคะ เป็นไพ่ส่วนรวมค่ะ ว่าจะไปตรงกับของใครบ้างนะคะ ขอเป็นตัวแทนตัดไพ่ตัดไพ่ให้คนเกิดวันอาทิตย์ค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตปิดพัดลม ขอเป็นตัวแทนตัดไพ่ตัดไพ่คนเกิดวันอาทิตย์นะคะ อืม โอ้ยไม่ได้ต้องไปเลื่อนพัดลมก่อนค่ะ ความเข้มแข็งนะคะ ความเข้มแข็ง การแก้ปัญหาชีวิตนะคะ วันนี้บางคนก็บางคนต้องมีความอดทนเข้มแข็งหรือการได้เลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งแต่ก็ต้องแต่ละคนแก่ละปัญหานะคะ อาจจะต้องตรงกับทุกคนบางคนก็กำลังต่อสู้เรื่องการเรียนต่อสู้เรื่องการทำงานหรือว่า ต่อสู้กับอุปสรรคในชีวิตนะคะ เข้มแข็งตัวคุณเนี่ยวันนี้คาบคาบ โชคคาบลาภแต่นี้ก็ขึ้นอยู่กับชะตาของบุคคลผู้นั้นจะได้ก้อนใหญ่ก้อนเล็กเนื้ออะไรแต่ คุณชีวิตที่คุณต่อสู้มาวันนี้ผ่านพ้นได้ผ่านได้นะคะ คนเกิดวันอาทิตย์นะ คุณเป็นคน ทุกอย่างจะเกิดจะดีขึ้นได้เพราะความเข้มแข็งของคุณนะคะ ของคนเกิดวันอาทิตย์เหมือนว่าคุณเข้มแข็ง ทุกสิ่งทุกอย่าง คุณเข้มแข็งทุกสิ่งทุกอย่างก็จะผ่านไปได้นะคะ ให้คุณมีความเข้มแข็งกันเป็นเหมือนว่าตัดสินใจอะไรได้คุณ คุณวันนี้เหมือนดวงแข็งทำอะไรก็ทำได้เหมือนว่าเราก็มีเสน่ห์มีบารมีมีอำนาจวาสนาอยู่ในตัวของเราเองแต่มันจะเกิดขึ้นวันไหนเวลาไหนเท่านั้นนะคะ อุปสรรคอะไรที่ผ่านมาวันอาทิตย์วันนี้ก็ถือเป็นวันดีเลย ความสำเร็จเข้มแข็ง มีคนเกรงกลัว มีเหมือนเกรงอำนาจวาสนาของคุณ บางทีก็อยู่ดีๆนะ แม้แต่เจ้านายก็อยากจะ บางครั้งเราทำอะไรนะ อยากจะว่านี่อยากจะตักเตือนอะไรก็ไม่ มี มีเหมือนเกรงบารมีคุณนะคะ วันนี้คือว่าเป็นวันดีของคุณ คนที่เคยตกมาหนักๆ ปัญหามีมาหนักๆ คุณก็ยัง ขยื่นขึ้นมาได้นะคะ วันนี้เป็นโอกาสของคนเกิดวันอาทิตย์ทำอะไรทำให้ดีให้หมดหนี้หมดสินให้พ้น หรือว่าแก้ไขปัญหาชีวิตไว้ได้ในที่ทำงานหรือปัญหาครอบครัวอะไรนะคะ วันนี้ถือวันดีเป็นโอกาสของคุณ คุณจะทำยังไงก็ได้นะคะ คุณจะแก้ไขปัญหาก็ได้ แต่ไม่ใช่ว่าจะปั้งไปทุกคน เพราะต้องขึ้นอยู่การกระทำของแต่ละคนว่าหนักหนาสาหัส มีหนี้มีสินไว้มากแค่ไหน หรือมีปัญหาอะไรไว้มากแค่ไหนนะคะ แล้วก็ต่อมาของคนเกิดวันจันทร์ค่ะ ขอเป็นตัวแทนสับไพ่สับไพ่คนเกิดวันจันทร์นะคะ ไพ่นี้เป็นไพ่ส่วนรวมดูวันต่อวันค่ะ ว่าจะไปตรงกับของใครบ้าง โอ้ คนเกิดวันจันทร์นะ <coughs> วันไหนจะดีหรือไม่ดีไม่รู้วันนี้เสน่ห์บารมีอำนาจวาสนาดวงเศรษฐีนีนะคะ ชะตาเศรษฐีนีเปิดหมายถึงการเงินก็จะคล่องขึ้น เป็นคนมีเสน่ห์ขึ้น อำนาจวาสนามีขึ้นนะคะ วันนี้ผ่านมาเรื่องนี้เลย เหมือนบุญกุศลคุณทำไว้เนี่ย คุณชะตาเศรษฐีนีคล้ายๆว่าลำบากยากจนมาเป็นอาทิตย์ระหว่างที่ชีวิตมีอุปสรรค แต่เปิดดวงเศรษฐีนี่มันผ่อนคลายค่ะ มันมีเรื่องให้ผ่อนคลาย มีเรื่องให้แก้ไขได้นะคะ แต่ตัว เหมือนชะตากรรมของตัวคุณเองอะอยู่ในเงามืด คุณทำเรื่องทำราวไว้ตลอดเวลา ปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ย ที่คุณเดินเหมือนเดินอยู่ เคว้งคว้างอยู่คนเดียวเนี่ย คุณที่คุณเคว้งคว้างอยู่คนเดียว คือล้มหมด คุณล้มหมด ล้ม ล้มถ้วย ล้มความสุข แล้วคุณก็ยืนอยู่เนี่ย ไม่รู้ว่ากลาง กลาง คือว่าคุณไม่นึกถึงทำอะไรไม่ถ่วงจิตใจ หรืออะไรไม่ ไม่ให้ความสำคัญกับใคร คือคุณล้มหมดนะ คุณล้มหมด คุณเหมือนเป็นคนเชื่อมั่นในตัวเอง อะไรอย่างเงี้ย ไม่เชื่อฟังใคร ดื้อรั้นใครตักเตือนไม่ได้มาใส่ใจ แล้วก็เลยเป็นเนี้ยทางที่คุณหันหลังให้มาเนี่ย ยิ่งเดินไปยิ่งลำบาก ทำอะไรคุณต้องคิดให้รอบให้ครอบ แม้แต่พระจันทร์ยังมีเมฆมิด อันนี้คือดวงชะตาของคุณ แต่ดีนะวันนี้เป็นวันที่เปิด คือว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มอะไรคุ้มเปิดดวงเศรษฐีนี่ ผ่อนหนักให้เป็นเบาจากที่ว่าลำบากสุดๆก็ยังเบาขึ้นมาได้นะคะ คุณชอบไปสังสรรค์ ในหมู่เพื่อนนะคะ หมู่เพื่อนเหมือนชอบฉันชอบฉันต้องหาเหมือนว่าคนธรรมดาคุณก็มีเสน่ห์อะไรแต่คุณเหมือนง้ออดทนไปทั้งๆที่เขาไม่ได้จริงใจนะคะ นี่คือว่ามีไพ่บางคนก็มีจริงใจแต่อยู่ในกลุ่มที่เขาหันหลังให้คุณเขาไม่ได้จริงใจแต่คุณก็อดทนเพื่อจะจะ เหมือนจะทำเหมือนว่าคุณพยายามอยากจะ เข้าหาอยากเหมือน อะไรดีล่ะ เขาบอกว่าไม่ให้คุณสร้างความเด่นนะ ตอนนี้คุณต้อง คุณสร้างความเด่นมันจะบั่นทอนไปทุกอย่าง เพราะดวงของคุณมันล้มไปหมดนะ เหมือนมีมีเงาดำ มีหมอกดำเกาะคุมเกาะ คุมตัวคุณนะคะ ของคนเกิดวันจันทร์วันนี้ เพราะต้องทำอะไรก็เหมือนว่าให้รอบให้ครอบ มีความสุขได้ ก็ด้วย อย่าไปเหมือนว่าคุณได้โชคดีมีความสุข ให้สังเกตพอคุณมีเพื่อนฝูงก็เชิญไปร่วมสังสรรค์แต่หาความจริงใจไม่ได้นะคะ ดูตามไพ่นะคะ ของจะไปตรงกับของใครบ้างให้คิดแต่ให้ดูรู้ ดวงชะตาของคนเกิดวันจันทร์ไม่จะไม่ว่าจะราศีไหนคือว่าคุณทำเรื่องของคุณด้วยตัวคุณเองความเย่อหยิ่งความหลงตัวเองอะไรทำนองนี้นะคะ ของคนเกิดวันจันทร์ก็มีเท่านี้ละค่ะ ต่อมาของคนเกิดวันอังคารค่ะ ขอเป็นตัวแทนสับไพ่ตับไพ่ให้คนเกิดวันอังคารนะคะ ไพ่ดูวันต่อวันค่ะว่าจะไปตรงกับของใครบ้างนะคะ คนเกิดวันอังคารนะคะ ความสำเร็จมีให้ในระหว่างทางเดินของคุณเนี่ยสี่เสาเนี่ยคุณจะทำอะไรคุณก็มีความสำเร็จมีความมั่นคงนะคะ คุณจะเป็นคนที่เหมือนว่าถึงยังไงตอนนี้ความมั่นคงในชีวิตคุณมีมีความสำเร็จให้นะคะ ดวงจะได้โชคได้ลาภดวงการเงินการทองดวงเหมือนพระเหมือนราชาเจ้าชายขี่ม้าถือเงินเนี่ยหมายถึงคุณจะได้ได้ได้ลาภอย่างเงินได้เงินได้ทองได้โชคได้ลาภอย่างด่วนๆหมายถึงคุณดวงคุณดีคุณมีวาสนานะคะเหมือนว่าจะมีการเงินแต่ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยคุณจะล้มด้วยตัวของคุณเองคุณให้ระวังทุกอย่างเลยที่คุณเดินคุณหันหลังจะไม่ยุ่งอะไรกับใครเนี่ยมันมีแปดถ้วยอันเนี้ยนะคะคือว่าคุณก่อนที่คุณจะล้มก่อนที่จะไม่ยุ่งให้คุณทบทวนนะคนเกิดวันอังคารให้คุณทบทวนคุณจะได้รับข่าวเรื่องไม่สบายใจอะไรเงี้ยให้คุณทบทวนสิ่งที่เนี่ยคุณจะล้มก็ล้มด้วยตัวของคุณเองคุณอย่าหันหลังถ้าคุณหันหลังคุณเดินไปทางนั้นคุณยังไม่รู้ว่าที่เดินไปนะมันมีอะไรแต่ข้างหน้าเนี่ยข้างหลังถ้าคุณหันคุณหันมาถึงจะมีสิ่งที่คุณไม่ชอบถ้วยนี่มันล้มไปแล้วน้ำมันหกไปหมดแล้วปะเหมือนหาความสุขอะไรเหมือนมันทำอะไรที่เราไม่พอใจอะนะคะแต่คุณก็ยังมีสองถ้วยที่ตั้งให้เหมือนให้คุณต้องนึกมาว่าอันเนี้ยก็ยังให้ดื่มให้กินได้เพราะฉะนั้นคุณต้องทำตัวของคุณให้ดีเหมือนคุณต้องระวังตัวรอบคอบนะคะสุขภาพร่างกายไม่มีปัญหาอะไรนะคะตอนนี้ ตัวของคุณถือทองเนี่ยคือว่าพอป่วยอยู่ก็ยังทุเลาได้อะไรอย่างเงี้ยคือตัวราชาถือราชาโชคเนี่ยคุณจะมีโชคมีลาภมีสิ่งดีๆบางทีโชคของคุณไม่จำเป็นเรื่องเงินก็ได้นะคะเรื่องการสุขภาพเจ็บไข้ได้ป่วยคุณดีขึ้นอะไรอย่างนี้นะคะถือว่าวันนี้ก็เป็นวันดีแต่ว่าคุณจะมีเรื่องไม่สบายใจคือว่าคุณอยากจะตัดอยากจะหันหลังให้เพื่อนคนนี้อยากจะหันหลังให้ญาติพี่น้องคนนี้อยากจะหันหลังให้คนนี้คุณคิดของคุณเองคุณต้องหันหลังมาดูว่าคุณที่คุณทำไปเนี่ยความดีของข้างหลังเนี่ยเขาไม่มีเลยเหรอคุณต้องนึกถึงความดีนะคะให้ปลงตัวเองให้รักษาจิตใจให้ดีค่ะของคนเกิดวันอังคารค่ะต่อมาของคนเกิดวันพุธนะคะขอเป็นตัวแทนสับไพ่จัดไพ่ให้คนเกิดวันพุธค่ะไพ่ดูวันต่อวันค่ะว่าจะไปตรงกับของใครบ้างนะคะคนเกิดวันพุธนะทำอะไรเหมือนทำอะไรเหมือนจะเป็นพวกฟางงูไม่พ้นคอคุณเป็นคนที่เข้มแข็งคุณมีสิ่งดีๆที่คุ้มครองแต่อย่าลืมคนเกิดวันพุธคือเป็นวันของเทพของราหูคุณต้องระวังจะทำอะไรถ้าทำผิดไปมันก็เข้าทำอะไรเหมือนต้องเฉือนเนื้อตัวเองจะทำอะไรให้คิดให้ดีให้รอบคอบนะคะคุณเนี่ย ตอนนี้ถ้าคุณไม่รอบคอบนะ เหมือนคุณไม่มีอะไรเลย คุณจะรวมอยู่ในหมู่หมู่พี่น้องเพื่อนฝูงวงญาติอะไรแล้วแต่ถ้าคุณกระด้างกระเดื่องเหมือนพูดจาแข็ง ตัวคุณจะมีทุกข์หนัก คุณจะทำลายครอบครัวทำลายตัวเอง หรือทำลายเพื่อนฝูงหรืออะไรด้วยคำพูดของคุณเอง เพราะฉะนั้นพอทำลายไปแล้วคุณก็เจ็บแก้ไขอะไรไม่ได้ คุณต้องปัญหาคุณจะเกิดให้คุณระวังตัวระวังคำพูดเลยนะคะ ให้นึกถึงว่าคุณน่ะมีความสามารถจะดึงเหนี่ยวดึงอะไรเขาไว้บางครั้งคุณก็ไปได้คุณอยากถึงยังไงก็ต้องอดทน คุณได้ยินได้ฟังคำพูดจากครอบครัวพ่อแม่พี่น้องหรือเพื่อนฝูงที่เรารักมากสนิทมากหรืออะไรแล้วแต่เปรียบเทียบนะคะ แต่ละคนจะไปตรงแบบไหนนะคะ คือว่าคุณตัดเขาไม่ได้คุณก็ต้องอดทน เพราะว่าคุณอยู่ในมุมที่คนเขาเห็นคุณนะเป็นที่มืดนะ คุณทำอะไรให้เขาได้ คุณก็จะได้ดีถ้าคุณทำอะไรไม่ได้ก็อยู่ที่มืด แต่ตัวคุณนะคิดมาก ทำอะไรไปแล้วก็คิดมาก มีเรื่องสับสน คือว่าจะเข้ากับใครไม่ได้หันหลัง คือน้อยใจ บางครั้งก็ต้องยอมรับว่าสิ่งที่การกระทำเนี่ย บางครั้งก็ยอมรับจะไปโทษคนรอบข้าง ทำไมเขาถึงอย่างนี้ อะไรอย่างนี้ทำนองเนี้ย คุณต้องคิดให้รอบคอบ ไม่ต้องมาเครียด คุณต้องคิดเอาความเป็นธรรม เอาความจริงทุกอย่าง คนเกิดวันพุธ วันนี้ต้องเอายอมรับความจริงให้ได้ แล้วคุณจะผ่านพ้นไปได้นะคะ สุขภาพร่างกายก็แค่เครียด เจ็บป่วยก็มีมั่งนิดๆหน่อยๆ ปวดหัวตัวร้อนอะไรอย่างนี้นะคะ ต่อมาของคนเกิดวันพฤหัสค่ะ ไพ่นี้ไพ่ส่วนรวมดูวันต่อวันนะคะ ว่าจะไปตรงกับของใครบ้างนะคะ คนเกิดวันพฤหัสชอบโลกส่วนตัวมีความสุข พูดเหมือนเดิมเลย คุณก็จะชอบโลกส่วนตัวมีความสุขของคุณ คุณเชื่อมั่นในตัวเอง คุณไม่แคร์ใครไม่ยุ่งกับใคร ฉันมีความสุขของฉัน ฉันมีฉันกินของฉัน ฉันไม่ให้ใคร ฉันไม่ขอใคร ในทำนองนี้ว่าจริงไหม คุณทำตัวทั้งที่คุณก็มีจิตใจดีอะ แต่คุณแบบเหมือนว่าไม่เป็นไร ฉันไม่แคร์ใครทั้งนั้น ฉันไม่ฉันไม่ทำร้ายใคร ฉันก็ไม่พึ่งใคร ในทำนองนี้นะคะ แต่มันดวงชะตาบางครั้งอ่ะ ปัญหาที่เกิดขึ้นมันถึงคราวของตัวเองบางครั้งก็ต้องปลงมั่งนะคะ เขาบอกว่าไม่ให้ไฟไม่ให้ทะเลาะกับใคร บางครั้งปัญหาอะไรมันเกิดขึ้นก็มันเป็นเงาเป็นกรรมเป็นชะตา คุณก็ต้องเหมือนปลงมั่งวางดาบที่สองดาบเนี่ยที่เคยต่อสู้ เคยแข็งขันเคยอะไรเนี่ยคุณก็ปลงใช้อารมณ์ที่ว่าปลงปลงคุณนั่งคุกเข่าเหมือนว่าอารมณ์ที่คุกเข่าเหมือนเราคุกเข่าเราขอขมากับหิ้งพระเนื้อเทพเนื้ออะไรเนี่ยปัญหาอะไรก็จะไม่ได้เกิดไม่ใช่ว่าฉันมีอยู่สองดาบฉันพร้อมจะไฟกับใครซะทุกอย่างก็ไม่ได้ถึงบางคราวที่จะยอมก็ต้องยอมบ้างนะคะแต่ความรักนะการเงินดีนะถึงคุณจะมีทุกข์ในใจไม่ได้บอกใครคุณใช้ชีวิตแบบนี้แต่คุณดวงคุณมีมีเหมือนว่าได้เงินเนี่ยไม่จำเป็นต้องความรักความรักก็คือว่าความชีวิตคุณมีความสุขนะคุณเลี้ยงสัตว์ชอบสัตว์อะไรอย่างเงี้ยนะคุณเลี้ยงเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวเลี้ยงไก่อะไรก็ได้ที่เป็นสัตว์แต่คุณจะไม่ชอบยุ่งยากกับมนุษย์เลือกเป็นบางคนนะคะกับคนนะเงินทองเก้าเหรียญเนี่ยเหมือนคือมาเป็นความสุขของคุณความการที่คุณมีความอุดมสมบูรณ์คุณจะมีของกำนันมีโชคมีลาภบางทีคุณก็ได้ความสุขจากอยู่กับไม่ใช่อยู่กับผู้คนอยู่กับสัตว์อยู่กับธรรมชาติคุณมีความสุขคุณก็พอใจในในสิ่งนี้วันนี้ก็ถือเป็นวันดีเพียงเตือนอย่างเดียวนะสภาพของคนวันพฤหัสเนี่ยเป็นคนที่เย่อหยิ่งนะ เฉยๆนะ เป็นคนเฉยๆแต่คนมองแล้วเหมือนเย่อหยิ่งอะนะคะก็วันนี้ไพ่ดูวันต่อวันค่ะแต่ถึงไงก็วันนี้ก็วันดีของคุณค่ะ ต่อมาของคนวันศุกร์นะคะขอเป็นตัวแทนสับไพ่ตัดไพ่ให้คนวันศุกร์ค่ะไพ่นี้ดูวันต่อวันค่ะว่าจะไปตรงกับของใครบ้าง เศรษฐีนีนะคะคนเกิดวันศุกร์ดีนะวันนี้ ก็ได้เศรษฐีนีเปิดทางอีกหมายถึงความสุขความสำเร็จเสน่ห์ เศรษฐีนีตัวนี้นะคะเปิดมาเนี่ยใครจะรับอันไหน อำนาจ อุดมสมบูรณ์ความสุขนะคะคุณ คุณมีรับไปเลยคนจะเอาเสี้ยวไหนไปมีไพ่ใบนี้เปิดของคนวันศุกร์ก็คือว่าเสน่ห์อำนาจวาสนารุ่งเรืองนะ เป็นเสน่ห์มีความสุขความอุดมสมบูรณ์ ถ้าคุณได้รับทั้งหมดคุณคือว่าเป็นผู้หญิงที่อุดมสมบูรณ์ เป็นผู้ชายที่อุดมสมบูรณ์มากด้วยเสน่ห์มากด้วยเงินทองทำอะไรก็มีแต่คนหลงคนรักกินมีความอุดมสมบูรณ์ แต่คุณจะรับไปเที่ยวไหนความมีเสน่ห์ความสุขความอุดมสมบูรณ์เย่อหยิ่งบางคนเนี่ยมาที่จะได้รับเอาความอุดมสมบูรณ์ร่ำรวยแต่ เอาความทะนงตัวเย่อหยิ่งมาให้ด้วยนะคะ คือเศรษฐีนีนี่คือมีความอุดมสมบูรณ์เนี่ยขึ้นอยู่ดวงชะตาของคุณเกิดราศีไหน ถ้าคุณได้ไปอุดมสมบูรณ์คนวันศุกร์คนนี้คือมีพร้อมมีคนรักมีการเงินคล่องมีความสุขสมบูรณ์เลยครอบครัวเนื้ออะไรนะคะ บางคนก็เอาไปจากแก้วถ้วยถือถ้วยแก้วเนี่ยความสุขส่วนตัวฉัน ฉันไม่ยุ่งกับใครฉันมีความอุดมสมบูรณ์ ฉันมีความเห็นแก่ตัว ฉันมี ฉันไม่ให้ใครอะไรอย่างเงี้ย บางคนก็รับไปแบบ เอาแต่การกินการอยู่นะคะ ความคนมีรักใหม่ๆชอบอะไรอย่างเงี้ย แต่คุณจะได้รับการแบ่งปัน มีความสุขกับความรัก มีความอุดมสมบูรณ์ในครอบครัว ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขนะคะ วันนี้ของคนเกิดวันศุกร์ถือเป็นไพ่ดี แต่คุณจะรับไปใครรับทั้งหมดก็คือคนคนนั้นมีบุญเนี่ย เปิดบุญมานักหนาเลย แต่เนี้ยบางคนก็ <coughs> บางบางคนก็รับเอาความเย่อหยิ่ง บางคนก็รักเอารับเอาค่ะนั่งบัลลังก์เฉยๆ ฉันสุขสบาย ฉันไม่ต้องทำอะไร ฉันชี้นิ้ว ฉันรวยแล้ว อะไรอย่างเงี้ย ตามแต่ว่าคุณจะนั่นอะไร แต่ดวงความรัก ดีค่ะ รักยิ่งรักใหม่ๆ มีการแบ่งปันอะไรก็เป็นสีชมพูไปหมด แบ่งปัน การเงินการทองพูดจาอะไรก็พูดกันเข้าหูไม่มีเรื่องมีราว คือว่าวันนี้ถือเป็นวันดีของคุณยิ่งเนี่ยคาถาการงาน คุณยิ่งมีความสำเร็จเรื่อง <coughs> เรื่องการงานนะคะ การงานให้ความสำเร็จไม่ใช่คุณจะมานั่งอยู่นั่งชี้นิ้วคุณจะไม่สำเร็จ ถ้าคุณขยับเขยื้อนร่างกายตัวเองหรือการต่อสู้ เพราะว่าการงานจะต้องมีการต่อสู้ คุณคิดต่อสู้เรื่องงาน คุณจะมีความสำเร็จให้นะคะ ของคนเกิดวันศุกร์ค่ะ ต่อมาของคนเกิดวันเสาร์นะคะ ให้ดูวันต่อวันค่ะว่าจะไปตรงกับของใครบ้างนะคะ วันนี้ เปิดให้เลย เปิดบุญ เปิดกุศล เปิดคู่รักเก่า เปิดคนรักเก่า คนช่วยเหลือเก่า เปิดความดีความชอบทุกสิ่งทุกอย่างชีวิตของคุณ คนที่มีปัญหาก็จะเปิดคุณทำบุญทำกุศล คุณอยู่ในรายการที่ถึงยังไงคุณอยู่ในราชวังอยู่ที่เอออาคุณมีอยู่ในใต้แสงเงาจันทร์หาความสุข ชมสวนดอกไม้คือชีวิตมีความสุขนะคะ คนชีวิตคุณเปิดถ้าคุณได้ทำบุญทำกุศลทำสิ่งดีๆ แต่ถ้าคุณเปิดมาคุณทำในเปิดบางคนไม่ได้ทำบุญทำกุศล เปิดเรื่องร้ายๆเหมือนคุณทำก่อกรรมทำเข็นเนื้ออะไรมา คุณก็จะ แย่หน่อยเนี่ยชีวิตของคุณนะคุณมองแค่ตัวคุณเองรักตัวคุณเองนะคะ อันเนี้ยคุณรักแต่ครอบครัวหรือตัวคุณเองเท่านั้นเนี่ยคุณสำเริงสำราญคุณคิดว่าการเงินของคุณคุณเนี่ยเดินรู้ไหมว่าคุณกำลังสนุกกับการมีเงินทองใช้ คุณกำลังเที่ยวกำลังเตะกำลังสนุกเนี่ยเหตุผลแล้วคุณไม่มองถึงความเสี่ยงว่าจะตกน้ำตกเหวเนื้ออะไรทั้งสิ้นก็ช่าง เพราะฉะนั้นวันนี้คนเกิดวันเสาร์ช่วยประคองตัวหน่อยนะเพราะดวงเกิดแจ๊ดปิดเนี่ยก็คือว่าบุญกุศลเก่าๆที่คุณทำก็เปิดมาให้ ถ้าคุณไม่ได้มีบุญกุศลเยอะล่ะจะเป็นยังไง ตัวคุณเนี่ยเหมือนเสี่ยงอยู่ในอันตรายเจ้าชายขี่ม้าขาวมาช่วยคุณก็จริงแต่มันเหมือนเสี่ยงในอันตรายคุณตอนนี้คุณเล่นคุณเล่นกับอะไรรู้ไหมเล่นกับการเนี่ยคุณโยนเงินเล่นโยนอะไรเล่นแล้วคุณก็ไม่รู้เลยว่าที่คุณจะก้าวตกลงไปเนี่ยนี่คือการข้างล่างเป็นเหวเป็นน้ำเป็นอะไรคุณไม่มองคุณมองแต่ว่ามีเงินให้โยนเล่นอะไรเล่นอย่างนี้นะคะเพราะฉะนั้นเขาบอกว่าคนเกิดวันเสาร์ให้ระวังให้ทบทวนอย่าประมาทคนที่มีบุญอยู่แล้วก็จะได้รับสิ่งดีๆก้อนใหญ่ๆลาภก้อนใหญ่ๆหรือว่าจะได้บุญอะไรเงี้ยแต่ถ้าคนไม่ได้สร้างบุญสร้างกุศลก็ยิ่งจะทำให้คุณตกตกไปได้จะไม่มีอะไรรองรับนะคะของคนเกิดวันเสาร์วันนี้ค่ะ สวัสดี